และแล้วจ้ะสิ่งที่พวกเราชาว POD รวมถึงอาจารย์ รอคอยมานาน มันก็เกิดขึ้นจริงในโลกใบนี้แล้วค่ะ ต้องขอบคุณมากนะคะ mydesigns ที่ทำให้ชีวิตพวกเราหลายคนเลย ดีขึ้นเรามีเวลามากขึ้นนะคะ ขอบคุณเขามากเลยนะคะ เขาทำอะไรให้เรา เขาทำสิ่งนี้จ้า เขา create artwork ให้เราทีละเยอะๆ แล้วก็ listing งานให้เราลงไปใน Etsy แบบไม่ต้องคิดเยอะเลยค่ะ คลิก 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 แล้วก็จัดแจงโน่นนี่ทำในคราวเดียวตราบเท่าที่คุณจะทำไหวค่ะ generate ทีละ สิบ ร้อย แล้วแต่คุณจะสามารถทำได้สะดวกรวดเร็วยังไงเนี่ย คุณจัดสรรได้เลยนะคะ เป็นยังไงล่ะ แค่ฟังก็น่าสนใจแล้วใช่ปะ มาดูกันอาจารย์จะ demo ให้ดู แล้วคุณจะ ว้าว Amazing เปิดโลกมากจ้า มีคนมาตอบโจทย์ชีวิตให้เราแล้วนะ โดยก่อนที่พวกเราจะเริ่มนะคะ เราจะต้องมี prompt ก่อนเพื่อที่จะได้ generate รูปภาพแบบนี้นะ อาจารย์จะแปะ prompt ไว้ให้ข้างล่างเพื่อเป็นไอเดียให้คุณเอาไปทำต่อยอดได้นะคะ ในการสร้าง prompt อาจารย์จะให้ ChatGPT โดยอาศัย mydesigns จี พี ที ช่วยในการ scale prompt ของเราก่อนนะ ความหมายของ scale คือยังไง อ่ะ อย่างนี้ อาจารย์มี prompt นี้นะคะ Honolulu Beach อาจารย์ได้ที่เดียวเนาะ Honolulu ที่ฮาวายที่เดียว แต่อาจารย์อยากให้เขาสเกลอะในที่อื่นๆนะ ในเคสนี้อาจารย์ให้เขาทำแค่ สิบ แล้วกันเนาะ เพราะว่าในอนาคตไม่ใช่ในอนาคต ถ้าคุณอยากทำเองเนี่ย สามสิบ ห้าสิบ อะไรก็ทำไปเลยนะ แต่อันนี้ทำเป็น demo ให้ดูก็อาจารย์จะใช้ สิบ นะคะ เพื่อที่จะได้เป็นตัวอย่าง แล้วก็เดี๋ยวคุณจะเอาไปต่อยอดในการใช้ mydesigns เห็นไหมว่า เอ ไอ อ่ะมาช่วยงานเรานะคะ หลายคนพูดว่า เอ้ย เอ ไอ มาแย่งงานเรา มันไม่ใช่นะคุณ คนใช้ เอ ไอ ต่างหากจะมาแย่งงานคุณ ฉะนั้นคุณต้องมี tools พวกนี้คุณต้องมีเครื่องมือมี เอ ไอ มาช่วยงานคุณ แล้วคุณก็เอามาช่วยสร้างสรรค์ผลงานให้คุณต่ออีกที โดยอาศัยความคิดของคุณเนี่ยต่อยอดกันนะ ใช้เขาให้เป็นประโยชน์แล้วคุณก็จะได้ประโยชน์จากเขาด้วยนะคะ ต้องขอบคุณมากนะ mydesigns จี พี ที แล้วก็ ChatGPT แล้วก็ mydesigns แอปพลิเคชันนี้นะ มาเริ่มกันนะคะ อาจารย์ได้ prompt มาแล้วก็จะสเกลเลย อ่ะ พอสเกลเห็นไหมคุณ เขาเขียนมาให้เราอ่ะ มีอะไร Paris New York โตเกียว ลอนดอน ดูไบ คือมันเป็น famous คือสถานที่ popular ค่ะ คนชอบไปเที่ยวยอดนิยม อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ได้มาแล้ว คุณได้ prompt มาแล้วอ่ะ คุณไม่ต้องคิดเยอะเลย คุณไม่ต้องไปนั่งขีดเขียนเองแล้วนะ เขาใช้ใช้เขาให้เป็นประโยชน์นะ แล้วคุณจะทำงานได้ไว คนที่ไม่ใช้ต่างหากคุณจะอยู่ข้างหลังๆ คุณจะตามไม่ทันอ่ะ คุณต้องใช้อ่ะ ถึงเวลานี้แล้วนะ โอเค อาจารย์จะ copy นะคะ ตัวอย่าง ห้า อันเนาะ ก็มีที่ไหนบ้าง เอ่อ โอเค ห้า อัน Paris นิวยอร์ก โตเกียว ลอนดอน ดูไบ นะ อาจารย์เอาแค่นี้ก่อนนะ เพราะว่าจะทำให้คุณเป็นตัวอย่างนะ copy เลย แล้วเราก็ไปที่ My Design มาถึงที่ My Design นะคะ เราจะใช้ Dream เอ ไอ นะคะ Dream เอ ไอ ตรงนี้นะคะ เพื่อใช้ generate รูปภาพ คุณคงต้องมีเครดิตตรงนี้นะคะ ต้องชำระเงินนะคะ เพื่อจะใช้เครดิตได้นะคะ แล้วก็เราจะ create รูปภาพโดย text to image หมายความว่าเอา prompt เนี่ยค่ะ มา generate เป็นรูปภาพนะ text to image นะคะ หรือว่าถ้าเรามี edit image อะไรก็ว่ากันไปนะ แต่อันนี้เรา text to image นะคะ แล้วก็รูปภาพนะ คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะ create ครั้งละเท่าไหร่ ครั้งนี้อาจารย์ทำสี่รูปภาพนะคะ แล้วก็ไซส์เป็นหนึ่งต่อหนึ่ง แต่ถ้าคุณทำเป็นไซส์อื่น ratio อื่นนะ สัดส่วนอื่นก็ทำเนาะ แต่ว่าในคลิปนี้อาจารย์ใช้ไปทำรูปภาพในเสื้อ อาจารย์จะใช้ไซส์นี้นะคะ เสร็จแล้วนะ ก็จะมีโมเดลนะ ในเคสนี้ ในที่นี้อาจารย์ใช้ Flux dot one dot หนึ่ง นะคะ Pro เนื่องจากว่าภาพมันเป็นแบบนี้มันสวยดีนะคะสำหรับการทำดีไซน์ แต่ถ้าคุณถนัดการใช้ DALL-E ทรี เขาก็ทำมาให้ Ideogram อะไรก็มีนะ โมเดลเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบแบบไหนนะ อาจารย์จะทำ demo เป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ความเจ๋งอีกอย่างคืออะไรตะกี้เราไปทำมา อาจารย์เลือกมาห้า prompt ใช่ไหมคุณ คุณประหยัดเวลาอย่างนี้ค่ะคุณ คุณเห็นไหมอาจารย์ใส่ทีเดียวนะ prompt ห้าอันเลย แล้วเรามีบรรทัดวรรคหนึ่งถูกไหมคะ อ่า เขาจะ generate ให้เราห้า prompt แล้วก็ได้สี่รูป หมายความว่าคุณจะได้ครั้งเดียว ยี่สิบ รูปภาพนะ ทีนี้เราต้องมาติ๊กตรงนี้ เพราะว่าเราบอกเขาว่าแต่ละ new line เนี่ย มันต้องวรรคเนาะ เขาจะ generate รูปภาพให้แต่ละ prompt นะ ถ้าคุณไม่ไม่วรรคเนี่ย มันก็มั่วซั่วไปหมดนะ ฉะนั้นคุณต้องบอกเขาอย่างนี้นะคะว่า parallel prompt ก็คือ each new line เนี่ยต้อง generate separate prompt มันอ่า separate image มันก็จะไม่เหมือนกันนะ เห็นไหม ได้แล้ว แล้วก็เครดิตที่จะใช้ในครั้งนี้ แปดสิบ เครดิตนะคะ โอเค พร้อมหรือยัง Magic กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ Dream ได้เลยค่ะ รอสักพักนะคะ เขากำลัง generate ให้เราแล้วความ Amazing ก็จะบังเกิดขึ้นในชีวิตคุณค่ะ คุณจะทำให้ชีวิตคุณในการทำงาน Print on Demand มันง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็สะดวกขึ้น คุณไม่ต้องคิดเยอะเลยนะ ใช้เครื่องมือนี้เป็น Machine เป็นเครื่องจักรในการผลิต Print on Demand ให้คุณนะคะ มาแล้วจ้า เจ๋งไหมล่ะ มาแล้วคุณ เห็นไหมอ่ะ มาไล่ดู ไถมาดูให้ชัดๆ ด้านขวามือนะ prompt ที่เราใส่ไปมีดูไบถูกไหม เห็นไหมคุณ ดูไบสวยปะ วิธีทำของคุณก็คือแค่คุณเลือกรูปภาพอะค่ะ เนี่ย เลือกรูปภาพ ที่คุณจะใช้นะ อย่างในวันนี้อาจารย์จะทำให้ดูเนี่ย ดูไบก็อันนี้ก็สวย สวยหมดเลย สวยหมดเลย คุณตรวจสอบนิดนึงเนาะว่าเขาเขียนถูกหรือเปล่านะ ไม่งั้นจะโดน เอ๊ะ อะไรของแกเนี่ยแกเขียนไม่ถูกนะจ๊ะนะ ก็ดูให้เรียบร้อยเนี่ย นิวยอร์ก ยู เอส เอ สวยนะ อาจารย์จะเลือกบางส่วนไปให้แล้วกันเนาะ ห้ารูปภาพ วันนี้เราจะทำห้ารูปภาพ แต่จริงๆเราสามารถเซฟ โอ้โห โตเกียวนี่ก็น่ารักสวยจังเลยนะจ๊ะ เนี่ย สวยหมดเลยคุณ เห็นไหม คุณไม่ต้องใช้เวลาในการนั่งทำรูปภาพอีกต่อไปนะ ถ้าคุณเข้ามาใช้แบบนี้ เขาทำให้เราหมดเลยนะ โอเค อาจารย์เลือกมา ห้ารูป ห้ารูปหรือยังนะเธอ สี่ สี่ทับสี่สิบแปด เอ่อ โตเกียวเอาอีกสักรูปมะ โตเกียวหนึ่งรูป ตะกี้ห้ารูป ปารีสยังไม่ได้เลือกเลย ปารีส อาจารย์เอารูป รูป อืม มันสวยหมดเลยอะ เอารูปแรกแล้วกันเนาะ ก็จะเลือก เลือกเกิน <laughs> เดี๋ยวเลือกใหม่ก่อนนะ เอ่อ ดูไบ นิวยอร์ก โตเกียวแล้ว ลอนดอนแล้ว รู้สึกโตเกียวจะซ้ำ เอ่อ โตเกียวซ้ำนะคะ เราก็แค่คลิกเลือกที่รูปอะค่ะ แล้วเขาจะบอกว่าเราเลือกมาเท่าไหร่นะ แล้วก็วิธีการอีกอย่างนะ ถ้าคุณจะเซฟทั้งหมดเนี่ย คุณก็แค่คลิก คลิกเลือกรูปทางนี้ก็ได้นะ คลิกเลือกรูปทั้งหมดเนี่ย ที่คุณต้องการ แล้วคุณก็ดาวน์โหลดรูปตรงนี้ได้นะ สามารถทำได้นะคะ ดาวน์โหลดรูปไปใช้ที่อื่นน่ะ แบบ Redbubble TeePublic ที่คุณขาย Print on Demand เนี่ย ในแก้วในอะไรเนี่ย คุณเอารูปนี้ไปใช้ได้ แค่เอาไปสเกลก่อนนะ แต่ในนี้อาจารย์จะพาไปทำทุกสิ่งอย่าง สเกล remove background อะไรในนี้หมดเลยนะ มาดูต่อนะคะ อ่ะ ไม่ได้ดาวน์โหลดนะ ก็เอาใหม่เลือกใหม่ <laughs> เลือกใหม่จ้ะ เลือกห้ารูปเห็นไหม เลือกห้ารูปแล้ว โอเค ต่อมาเราจะเซฟเข้าไปใส่ในโฟลเดอร์นะคะ เราสามารถ upscale ได้เลย แต่ว่าอาจารย์ยังไม่ใช้นะคะ จะไปใช้ในคราวหลัง อ่า demo อันนี้คือ demo นะ demo ให้ดู popular place นะคะ แล้วก็ create new listing อ่า ก็จะ create เป็น new listing ไป แล้วก็ใช้เป็น main file main file นะคะ save listing เลย อ่า อาจารย์ก็จะได้มา ห้า รูปที่อาจารย์จะเอาไปใช้นะคะ อ่า พอได้รูปมาปุ๊บ สิ่งที่อาจารย์จะทำต่อก็คือเลือกทั้งหมด แล้วก็ไปที่ไหนคะ เราสามารถ remove background ตรงนี้ได้เลย อาจารย์ก็จะทำการ remove background นะคะ Remove ทั้งหมดเลย อ่า พอสำเร็จเรียบร้อยก็เป็นตรงนี้เนาะ เราจะได้มาไฟล์นี้นะคะ remove background เรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้อาจารย์อยากป้องกันความสับสนอาจารย์ก็จะมาแก้ชื่อนิดนึงนะคะ ว่าชื่อแรกมันเป็น main file เนาะ อันนี้ก็คือรูปที่เราทำการ remove background แล้วนะคะ บี จี โอเคปะอ่าเราก็จะได้แบบนี้นะคะ ไม่งงเนาะ ก็คือนี่คือ main file ที่เราได้รูปภาพ origin original มานะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น remove background นะเพื่อเราจะเอาไปใช้ในงาน artwork ของเรา พอ remove background เสร็จ เราก็เอารูปภาพเหล่านี้ ห้า รูปนะคะ มา upscale ค่ะเนาะเราจะไม่ upscale ตั้งแต่ต้นเพราะว่ามันจะเปลืองเสียเวลาของเรานะ เราก็เอาเฉพาะที่เราไป remove background มานะคะ โอเคเอ่อ remove background นะ ใช้รูปภาพที่เป็น remove background แล้วก็ output เนี่ยอยากให้เขาไปอยู่ใน mockup สองนะคะ แล้วก็ไซส์นะ ก็เป็นไซส์นี้ที่เขาระบุมาให้นะคะ เพราะว่ามันจะมีความใหญ่มากพอที่จะเอาไปใส่ในเสื้อได้นะคะ เสร็จแล้วก็ up scale จะสังเกตว่าเอ่อเครดิตตอนนี้เราเหลืออยู่แค่นี้นะคะ มันจะถูกใช้ไปด้วยนะคะ up scale ได้เลย โอเค หมดไป สิบ เครดิตนะคะ up scale เรียบร้อยแล้วเพื่อความไม่งง เราก็จะมาเปลี่ยนชื่ออีกนิดนึงนะคะ เป็นจาก mock up นี้นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นชื่อ remove ทั้ง remove ด้วยนะ remove บี จี แล้วก็ up scale เพื่อจะได้ไม่งง เราจะเอาไฟล์นี้ไปใช้นะคะจำชื่อนี้ไว้เนาะ แล้วก็อัปเดตสล็อตแล้วก็ save นะคะ use update template โอเค ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราจะมี สาม ไฟล์ อันนี้คือ origi แล้วก็อันนี้คือ remove background remove background เสร็จแล้วก็มา up scale โอเค พอได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปต่อเลยค่ะ Etsy นะคะ อาจารย์เชื่อมต่อร้านไว้นะคะ อันนี้ก็จะขาย Print on demand นะ ก็จะไปที่นี่เลย จะเห็นเห็นไหมคะเขามีทั้ง sweatshirt แล้วก็เราจะเลือกถ้ามีในใจแล้วเรามีวันนี้อาจารย์ใช้ Gildan ห้าพัน นะคะ เป็นตัวอย่างอาจารย์มีในใจแล้วก็ใส่ ห้าพัน เลย ถ้าคุณใช้เบลล่านะคะ สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง คุณก็คีย์เนี่ยมันก็จะขึ้นให้หมด หรือถ้าคุณจะใช้เป็นแก้วเนี่ยคุณคีย์มันก็มีให้หมดนะ เป็นไซส์อะไร เขามีให้หมดเลย คุณจะใช้แบบไหนจะขาย blanket ก็มีนะคะ blanket สมมุติคุณจะขาย blanket เห็นไหม blanket เอ่อ blanket เนี่ยแค่คีย์มันก็จะขึ้นมาให้คุณหมดเลย wall art อะไรมีหมดเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่ตั้งใจไว้คือตัวอย่างนะคะ Gildan ห้าพัน คลิกเลยนะคะ เลือกเลยค่ะ อ่าเขาจะพามานะคะ อันนี้คือ partner ก็คือผู้ให้บริการผู้ที่ทำของให้เรา ลองจินตนาการลองคิดถึงเวลาเราใช้ Printify หรือ Printful ทำงานให้เราใช่ไหม mydesigns ก็ทำงานแบบนี้ให้เรา แต่ว่าเขาทำครบวงจรนะคะ ก็คือตั้งแต่ออกแบบไปจน listing ส่งไปยัง Etsy ให้เราเลยนะคะ โอเค อ่ะ อาจารย์จะใช้เจ้าประจำของอาจารย์เห็นไหมราคาดีมากนะคะ ราคาดีงามมากนะคะ จากจากอาจารย์ทำการสำรวจแล้วทุกที่ ที่นี่ราคาดีมากดีงามจริง ๆ นะคะ ก็ดูนะเพื่อที่คุณจะได้มี margin มากขึ้น ขายราคาเท่าเดิม แต่ว่าต้นทุนคุณต่ำลง มันก็จะทำให้คุณ save cost ได้ประหยัด cost ได้นะคะโอเค อาจารย์จะใช้ My Design นะ ในเคสนี้จะใช้ My Design เนาะโอเค เสร็จแล้วนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนที่คุณจะต้องเช็คนะคะว่าอ่ะคุณจะใช้ print area print ด้านหน้านะ อันนี้ด้านหลัง คุณ print ด้านหน้า โอเค เช็คแล้วว่าใช่ แล้วไฟล์ที่คุณจะใช้ปุ๊บ เลือกดูก่อนนะ มันต้องใช้ไฟล์ที่คุณไปทำมาไว้ค่ะ ทั้ง remove background แล้วก็ upscale นะ โอเค ได้แล้วเรียบร้อย เห็นไหมอ่ะ อันนี้ก็จะถึงขั้นตอนของทางคุณที่จะต้องมาเลือกว่า mock up เนี่ย คุณจะใช้ mock up อะไรบ้างนะคะ โอเค ดูใบ เราไล่ดูไปเนาะว่าดูไบแล้วก็มีสีอะไรอยากใช้สีอะไรอีก มันต้องเป็นสีเบาๆแล้วแหละ เพราะว่าตรงนี้เป็นตัวหนังสือ สีชมพูไหมอันนี้ตัวอย่างเนาะ mock up เยอะแยะมากเลยนะ คุณก็ลองดูนะคะ มี mock up ให้คุณเลือกสรรเยอะแยะมากมายนะ พอคุณคลิกคุณก็แค่เอารูปเนี่ย แล้วก็เลือกสีนะ มันก็จะโชว์ mock up นะ สมมติว่าคุณเลือก mock up เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ คุณต้องเลือกให้ครบ สิบ เนาะ เพราะว่ามันเป็นประโยชน์กับทางคุณนะคะ ในการทำ Etsy นะคะ ถ้าจะเลือกรูปภาพอันไหนไปโชว์ด้านหน้าเนี่ยคุณก็ move ตรงนี้ได้ได้หมดเลยนะคะโอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็ populate ไปต่อค่ะ ทีนี้ค่ะสิ่งที่เจ๋งนะ เราจำเป็นต้องใช้เวอร์ชันที่ชำระเงินนะคะ เนื่องจากว่าเราจะใช้ Vision เอ ไอ ในการทำ title ให้เรา แล้วก็การทำแท็กให้เรา สิ่งดีงามคือเราไม่ต้องปวดหัวหรือว่าไม่ต้องไปค้นหาอะไรมากแล้ว เพราะว่า เอ ไอ ค่ะ หาให้หมดแล้วนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากเลย เราก็แค่ use Vision เอ ไอ นะคะ โดยที่อาจารย์จะเลือกนะ main file อ่า main file มันคือรูปนี้เนาะ แล้วก็ T-shirt นะ งานที่เราจะไปเนี่ยคือ Etsy นะคะ เขาจะไปดูว่า เฮ้ย การที่จะไปดู Search Engine เนี่ย ต้องไปดูที่นี่นะคะ แล้วก็ Title อะไรเนี่ยเก็บไว้หมดนะคะ แล้วก็เสื้อเป็น Gildan เนาะ เลือกตรงนี้ให้หมดเลย อาจารย์ใช้ตรงนี้ให้หมดนะคะ โดยคลิกตรงนี้นะคะ เลือกหมดเลย แล้วก็ generate data นะ พอได้หมดแล้วนะคะ ความ Amazing คือเขาเขียนอะไรให้ให้คุณหมดแล้วค่ะ คุณไม่ต้องทำเลยนะ แท็ก สิบสาม แท็กที่ต้องใช้ใน Etsy เนี่ยเขาหาให้หมดแล้ว โอเค นี่แหละค่ะ คุณได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมด Title นะคะ ใช้จัดเต็มพิกัดเลย แล้วก็ Description เนี่ย เขียนที่มี keyword แล้วก็ใช้ เอส อี โอ Optimize ให้คุณหมดแล้วนะเห็นไหมถ้าคุณทำเองเนี่ย มันไม่ได้แบบนี้นะ คืออาจจะเป็นคำเดียวหรือว่าอะไรแบบนี้คือคือมัน Amazing ว่าเขาไปหา long tail keyword อะไรให้เราหมดเลยนะ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อก็คือ choose นะ แล้วก็ไปต่อค่ะ มาถึงในเรื่องของราคาบ้าง คุณก็มาดูเนาะว่านโยบายของบริษัทหรือว่าร้านของคุณเนี่ยเป็นยังไงนะ คุณจะบวกเพิ่มมีค่าขนส่งยังไง แต่ว่าอาจารย์ทำในเคสนี้ทำเป็นตัวอย่างเนาะ ก็คือเลือกทั้งหมด แล้วก็อาจารย์จะให้ราคาของที่ร้านเนี่ยเป็นก็คือ replace เป็น สามสิบห้า เหรียญ อันนี้ตัวอย่างนะคะ ก็ apply all นะ เพื่อที่ว่าเราจะไม่ได้ ติดลบนะ ก็ใส่ตรงนี้ แต่ว่าคุณก็ไปดูเนาะว่าแต่ละไซส์เนี่ยคุณจะต้องใส่ราคาเท่าไหร่นะคะ เห็นไหมเรียบร้อยแล้วนะ ก็ไปต่อนะคะที่ preview ก็ต้องดูเนาะว่า profit คุณเท่าไหร่อะไร เนื่องจากว่าอาจารย์ทำเป็นตัวอย่างนะคะ ฉะนั้นอย่าอย่าถือตรงนี้ว่าเป็นเอ้ยอาจารย์ทำแบบนี้ก็ล้อตามอาจารย์นะ ก็ไปใส่ดูหักกลบลบหนี้อะไรของคุณดูว่าอ่ะมันมีค่าสินค้า สินค้าอันเนี้ยเขามีแล้ว cost เจ็ดจุดเก้าแปด ใช่ปะ cost ต้นทุน แล้วก็มีค่าขนส่งอีกนะคะ ค่า fee Etsy อีกอย่าลืมนะคะ ก็จะมีตรงนี้คุณก็บวกของคุณดีๆนะคะ โอเค เสร็จแล้วก็ preview publish นะคะ เตรียมที่จะไปนะ ก็จะเห็นนะ มีคนนี้เป็นคนผู้ชายเป็นรูปเอกลักษณ์รูป <laughs> รูปของเราเลยนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือปกติเราต้องทำใน Etsy นะ เราก็ทำในตรงนี้ทีเดียวเลยนะคะ Publication Publication Platform Etsy นะคะ แล้วก็ร้านของคุณ Category นะคะ เป็นเป็น T-shirt ก็อยู่ตรงนี้นะ ปกติคุณต้องใส่อยู่แล้วถ้าทำใน Etsy นะคะ ใครทำนะ Another Company Finish Product แล้วก็ Printify ก็ในเคสนี้เราใช้ mydesigns เป็น Product Partner แล้วก็ Gildan ก็ตรวจสอบให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็คลิกไปต่อได้เลย จบแล้วจบขั้นตอน ห้า ตัวอย่าง ห้า อะไร ห้า เสื้อเสื้อ ห้า ตัวค่ะ ไปแล้ว มันถูกส่งกำลังถูกส่งไปที่ Etsy เห็นไหมคุณ แล้วถ้าลองคิดดูคุณมีสัก ห้าสิบ ร้อย รูปภาพอะค่ะ ที่คุณจะส่งไปอะทำในคราวเดียวเลย เจ๋งมากนะคะ ไปแล้วค่ะ งานของคุณ ห้า เสื้อ ห้า ตัวไปแล้วจ้ะ ไปอยู่ที่ไหน ไปอยู่ที่ Etsy จ้ะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ Etsy นะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไป Publish แล้วก็จ่ายตังค์ที่ ยี่สิบ เซนต์นะคะ อ่ะ มาถึงตรงนี้ เราไปที่หน้าร้านของเรานะคะ งานของเราจะอยู่ที่ draft ตรงนี้นะคะ แล้วก็อาจารย์มีทำไว้แล้วเนาะ แต่ว่ายังไม่ได้มาตรวจสอบนะคะ คุณจะเห็น draft ตรงนี้ เห็นไหมคุณเสื้อของคุณนะคะ ห้า ตัวเมื่อสักครู่ที่ทำมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถ้าคุณตรวจสอบอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วคุณจะไปเลยเนี่ย คุณก็คลิกตรงนี้แล้วก็ publish ได้เลย โดยที่คุณจะจ่ายที่ ยี่สิบ เซนต์เห็นปะเนาะ ง่ายๆอย่างนี้เลย เห็นไหมคุณ คุณสามารถผลิต artwork แล้วก็เสื้อของคุณเนี่ย จะเอาสักกี่สิบกี่ร้อยเนี่ยทำในคราวเดียว มาหมดเลยค่ะ คุณจะมีของเต็มหน้าร้านให้ลูกค้าได้ช้อปปิ้งนะคะ ก็ลองทำกันดูนะคะ อาจารย์แปะลิงก์สำหรับ prompt ให้พวกเราด้านล่าง แล้วก็ลิงก์สำหรับคนที่อยากลองใช้ mydesigns รวมถึง ChatGPT เนาะ ก็ลองดูนะคะ มาถึงตรงนี้นะคะ หลายคนน่าจะปิ๊งไอเดียแล้วก็อยากทำแล้วแหละงาน POD นะคะ ลองดูนะคะ อาจารย์แปะลิงก์ให้ด้านล่างแล้วก็บวก prompt ให้ด้วยสำหรับคนที่อยากลองไปใช้ดูนะคะ ก็ลากันไปก่อนในคลิปนี้นะคะ แล้วก็เช่นเคยนะคะ อยากให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขทำทุกอย่างอย่างมีความสุข แล้วก็ส่งมอบความรัก ความหวังดี ความปรารถนาดี ความดีงามทุกอย่างเนี่ยส่งให้ไปถึงลูกค้าของคุณด้วยนะคะ รวมถึงตัวคุณด้วยนะ รักตัวคุณมากๆนะคะ ก็ลากันไปก่อนในคลิปนี้ค่ะ บ๊ายบาย